ส่วนข่าวนี้ไม่ถึงตายแต่ก็น่าใจหายไม่น้อยครับคุณผู้ชมคุณลุงวัย 50 ปีใช้เครื่องตัดหญ้าแล้วหินมันดีดทะลุฝังเข้าไปในเบ้าตาเลยดูภาพครับคุณผู้ชม นี่เป็นภาพที่คุณหมอมาเตือนภัยนะครับเห็นวงกลมสีแดงๆตรงนั้นไหมครับ
ค่ะ
นั่นคือเศษหินนะครับที่มันดีด
โอ
แล้วทะลุฝังเข้าไปในลูกตาของคุณลุงอ่ะ
้ โหแล้วรอบดวงตาสีขาวนี่แดงหมดเลยนะคะอักเสบอะ
โอ้โห น่ากลัวมากคุณผู้ชมคือคุณหมออารักษ์วงรชาตินะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์เอาภาพนี้มาโพสต์เตือนภัยการผ่าน Facebook เล่าอาการว่าผู้ป่วยรายนี้มีอาการเคืองตาปวดตามากเลยต้องขยิบตาแล้วน้ำตาเนี่ยไหลตลอดเวลาตาก็แดงอย่างที่เห็นมองก็ไม่ชัดเหมือนเดิมพอซักประวัติผู้ป่วยนะครับ ผู้ป่วยเล่าว่าใช้เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายไหล่ตัดหญ้าข้างบ้านโดยที่ไม่ได้ใส่แว่นครอบป้องกันดวงตาครับ
ค่ะ
แล้วก็จำได้ว่าหลังจากตัดหญ้าไปไม่นานนะเหมือนมีอะไรกระเด็นเข้าตาจากนั้นแหละปวดเบ้าตาเคืองตาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยแล้วก็ปวดมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆคุณหมอตรวจสรุปคุณหมอตรวจแล้วว่ายังไงบ้างฮะ
คือขั้นตอนของการรักษานะคะคุณผู้ชมแพทย์ก็ต้องใช้เครื่องมือตรวจตาแบบพิเศษก็ไปเจอว่ากระจกตาเนี่ยฉีกขาดเป็นรอยยาวประมาณ3มิลลิเมตรแล้วก็พบกับเศษหินซึ่งเป็นหินผิวไม่เรียบขนาด 2.5 มิลลิเมตรฝังอยู่ในเบ้าตาแบบนี้ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมจังหวะนี้น่าจะเป็นตอนที่ดึงออกมานะ
ใช่คือภาพนี้เลยคุณผู้ชมแล้วก็แสดงให้เห็นทิศทางของเศษหินที่คุณหมอบอกว่าพุ่งด้วยความเร็วสูงแล้วก็เข้าดวงตาหมอก็ได้มีการผ่าตัดเอาสิ่งแปลกปลอมออกมาซึ่งแน่นอนนะคะว่าไอ้ชิ้นส่วนสิ่งแปลกปลอมเนี้ยมันพุ่งเร็วพุ่งแรงแล้วมันอยู่ในส่วนลึกค่ะ
ครับ
ก็ปลอดภัยนะคะคุณหมอก็รักษาได้ซึ่งคุณหมอจึงอยากจะฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยใกล้ตัวการที่จะตัดหญ้านะควรจะสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันดวงตาไว้ด้วยค่ะเพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนนะคะ
ครับหินก้อนเล็กนิดเดียวเองนะ 2-3 มิลเองนะครับแต่อันตรายนะครับเป็นอุทาหรณ์ยังไงขออภัยด้วยแล้วกันภาพอาจจะน่าหวาดเสียวสักเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ